สวัสดีผู้รักมังงะสำหรับคลิปช่องพากย์มังงะทางเราเป็นคนแปลและพากย์เองทั้งหมด ถ้าใครชอบยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
เธอไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ ฉันเชื่อเธอ ฝ่าบาท เรื่องนี้มันไม่ใช่ความผิดทั้งหมดของดาร์กาดหรอกนะ แต่ว่าเธอจะต้องทำการค้นหาว่าใครกันแน่ที่เป็นคนเริ่ม แล้วก็ตอนนี้เธอช่วยฉันจัดการกับสีผมหน่อยสิ เข้าใจแล้วค่ะ
ให้ตายสิ ตัวเราเนี่ยนะจะต้องเป็นพระมเหสี แต่ว่าเราไม่อยากเป็นซะหน่อยอะ เธอเป็นใคร
รับไป สิ่งนั้นเป็นตราสัญลักษณ์ของตัวแทนดาร์กาด จากนี้นายจะสามารถเข้าออกได้ง่ายมากขึ้น
ตาของดาร์กาดโอเค
งานของดาร์กาดมันอันตรายนะ จากนี้นายจะต้องดูแลตัวเองให้ดี ไอ้หนู ฉันไม่คาดหวังเหมือนกันว่าฝ่าบาทจะยอมเชื่อเด็กคนนี้ทำให้เขาเข้าร่วมในดาร์กาด แค่นั้นยังไม่พอแต่ว่ายังให้สายเลือดมังกรบริสุทธิ์ไปอีกด้วย ใครกันที่กล้าโยนของแบบนั้นมาที่หัว ไอเด็กบ้า แกลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันจะอัดแก
โทษด้วยนะเพราะฉันเป็นหนึ่งในพระมเหสีของเธอนะเป้าหมายที่ทุกคนต้องการคือการแต่งงานกับเธอ แต่ว่าสำหรับฉันแล้วก็คือฉันอยากมองเห็นท้องฟ้าทะเลอันกว้างใหญ่
ฉันเองก็ไม่ได้คาดหวังเหมือนกันนะ ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนเนี้ยเวลามันผ่านเร็วมากเหลือเกิน
เฮ้ย ทำไมพวกเธอถึงไม่ยอมเปิดไฟเล่า
ก็ได้เปิดไฟพวกเราก็ไม่รู้นะสิว่านายไปพาใครมาหรือเปล่า ทำไมนายต้องทำท่าทางกังวลถึงขนาดนั้นด้วยล่ะ ตั้งแต่วันนั้นที่เกิดเรื่องคนของราชวงศ์ก็พานายออกไปอ่ะ ภายหลังฉันเพิ่งรู้ว่านายได้รับบาดเจ็บสาหัส และก็ตั้งแต่วันนั้นฝ่าบาทก็ไม่ปรากฏตัวอีกเลย
เอาน่าไม่ต้องคิดมาก ตอนนั้นที่เกิดเรื่องฝ่าบาททำการช่วยเหลือฉันเอาไว้ เหตุผลเพราะว่าฉันทำการช่วยเหลือเธอก่อน ก็ถือว่าเป็นผลลัพธ์อะนะ
แบบนั้นก็ดี เออ ใช่สิ เจียงเหลียงเธอหายตัวไปด้วย วันนั้นเธอก็ไปร่วมงานด้วยเหมือนกันอ่ะ ตอนนี้มันก็สองวันแล้ว แต่ว่าไม่มีใครเจอเธอเลย
หายตัวเหรอ นี่อยู่ไหนอะ เฮ้ เธออยู่ไหม
อะไรน่ะ กำลังคุยกับใคร
เฮ้ เธออยู่ไหม
โอ้พี่ชาย ฉันติดต่อนายไปตั้งหลายรอบแล้วนะ แต่นายไม่ยอมตอบอ่ะ ฉันรอมาตั้งนาน
ตอนนี้อาการเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ฉันอยู่ในบ้านที่ไหนสักแห่งอ่ะ บริเวณโดยรอบมันมีวิวแบบกว้างขวางอย่างมากเลย และแถมทุกคนที่นี่ยังดูแลฉันดีอีกด้วย
ถ้างั้นก็หมายความว่าเธอไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยสินะ
ไม่นะ ฉันเบื่อจะตายอยู่แล้ว ฉันอยากออกไปจากที่นี่อ่ะ